สำรวจด่วนครับในฝ่ามือของคุณมีเส้นวาสนาวิบัติปัจจุบันหรือไม่วาสนาวิบัติปัจจุบันก็คือมีปลายแตกเป็นตัว Y แบบนี้เส้นวาสนาไม่ว่าจะวิ่งมาจากเส้นชีวิตนะครับหรือว่าจะวิ่งมาจาก ริมมือหรือวิ่งมาจากตรงไหนก็แล้วแต่ถ้ามีปลายแตกเป็นตัว Y แบบนี้แสดงว่าเป็นเส้นวาสนาวิบัติปัจจุบันหลังจากอายุ 40 ปีไปแล้วนะครับจะทำธุรกิจกิจการงานอะไรอยู่ๆจะมีเหตุให้หมดตัวไปถูกโกงไปหรืออะไรไปแบบนี้ทีนี้ในวิธีการแก้ก็คือทางโลกเนี่ยพยายามทบทวนในเรื่องการเงินบ่อยๆวางแผนนะมีทั้ง เงินที่มีสภาพคล่องเงินที่เป็นการลงทุนระยะยาวอย่าไปลงทุนอะไรที่มันไปกองอยู่ตะกร้าเดียวไม่งั้นซวยแน่ต่อมาอันที่2ก็คือให้พยายามทำบุญนะครับทำบุญเกี่ยวกับการไหว้หลักเมืองทำบุญเกี่ยวกับพวกเด็กด้อยโอกาสทำบุญกับการสร้างโบสถ์สร้างวิหารก็จะเป็นการปรับดวงปรับชะตาของคุณทำให้มีโอกาสที่จะรอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้ได้ ลองดูครับถ้าอยากดูดวงปรึกษากันครับ